วันนี้นะคะออยมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะ นั่นก็คือเป็นแคปซูลล็อกผิวนั่นเองนะคะ อยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่เลยนี่คือตัวอย่างนะคะ ของแคปซูลล็อกผิวของเรานะคะ เป็นเม็ดสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ วันนี้หน้าสดอีกแล้วมีสิวด้วย <laughs> นะคะ แคปซูลล็อกผิวนะคะออยชอบมากเลยเพราะส่วนตัวเนี่ยก็จะใช้ทุกคืนก่อนนอนอยู่แล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการใช้นะคะ พร้อมกับบอกคุณสมบัตินะคะ ว่าแคปซูลล็อกผิวเนี่ยมันดียังไงแล้วมันล็อกผิวหน้าได้ยังไงนะคะเขาบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นแคปซูลที่มีสาร อีโตซินนะคะ ซึ่งสารนี้ค่ะมันจะเป็นช่วยเพิ่มคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินให้กับผิวหน้านะคะ มีการพิสูจน์มาแล้วนะคะว่าคนที่ใช้ตัวนี้เป็นประจำนะคะ มันจะช่วยเพิ่มอิลาสตินให้กับผิวหน้า เขาบอกว่าคนที่อายุ 30 ขึ้นไปเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะมีอิลาสตินกลับไปเหมือน 20 ต้นๆได้เลย ขนาดนั้นเลยนะคะ ออยก็ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะคะ วันนี้เราแกะแคปซูลออกมาแบบนี้ เราก็จะได้ serum ออกมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ออยก็จะเน้นนะคะในบริเวณร่องแก้มนะคะ ใต้ตานะคะ แล้วก็รอยย่นที่หน้าผากนะคะ แล้วก็ที่เหลือค่ะ เราก็มาบริเวณนี้นะคะ เพราะว่าเราจะล็อกผิวหน้านะคะ ให้ firm ขึ้นนะคะ โอเค เรียบร้อยเสร็จแล้ววิธีใช้นะคะ นี่เลยค่ะ ลากขึ้นอย่างนี้กันเลยค่ะ นะคะร่องแก้มนะคะ ปาดขึ้นไปค่ะ นะคะ ยกอย่างนี้เลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ใต้ตานะคะ ลากไปที่ขมับเลย ล็อกมันไว้นะคะแล้วก็หน้าผากค่ะ นะคะ ใครที่ขมวดคิ้วแล้วก็มีรอยย่นที่หน้าผากนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ริ้วรอยเนี่ยจางลงไปได้ นะคะ หน้าผากนะคะ แล้วก็นี่เก็บ ขอเก็บหน้าอีกนิดนึงเนาะ ปึ๊บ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 นะคะ หลังจากใช้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ รู้เลยว่าตัวนี้ช่วยให้ผิว firm กระชับได้มากจริงๆ มาดูผลกันนะคะ หลังจากที่ เราใช้แคปซูลล็อกหน้า1เม็ดแล้ว เป็นไงคะ เห็นแล้วไหมคะว่าข้างเนี้ยมันจะยังมีแก้มอยู่ แต่ในขณะที่ฝั่งเนี้ยเรียวขึ้นแล้ว ชอบมากเลยอะนะคะ แล้วก็ ตรงใต้ตาด้วยนะคะ ใต้ตาฝั่งนี้ก็จะโบกว่านะคะ ในขณะที่ฝั่งนี้เนี่ยก็ จะตื้นขึ้นนะคะ โอเค ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะ ว่าอุ๊ยแคปซูลล็อกหน้าของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพ เป็นดีขนาดไหน แล้วก็ถ้าเกิดว่า คนอายุเท่าไหร่ควรใช้บ้าง คุณสมบัติเป็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้นี้นะคะ มาสอบถามกันได้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย